รูมาตอยด์ครับโรคข้ออักเสบครับต้องดูแลฟื้นฟูอย่างไรนะครับหลายๆคนเลือกครับในการดูแลด้วยการรับเป็นยากดภูมินะครับซึ่งยากดภูมิเนี่ยเวลาที่เราจะต้องกินยากดภูมิใช่ไหมเราจะต้องกินไปตลอดชีวิตกินไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ต้องการรับยากดภูมินะครับคุณก็จะต้องใช้วิธีการดูแลภูมิคุ้มกันให้มันกลับมาเป็นปกติ คุณถึงจะสามารถดูแลอาการของรูมาตอยด์ให้มันเป็นปกติได้นะครับดูแลให้ตรงจุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูแลไม่ตรงจุดยังไงก็ไม่ดีขึ้นครับวันนี้ครับผมมีนวัตกรรมตัวหนึ่งครับที่นำเข้าเป็นสิทธิบัตรนำเข้าครับตัวนี้นะครับคิดค้นโดยแพทย์นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเราครับผลิตนะครับภูมิตัวหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิเพชฌฆาตเป็นภูมิที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเราก็คือ เอ็น เค Cell นะครับมันจะไปกำจัดนะครับภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนภูมิต่างๆที่มันผิดปกติหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายของเรานะครับให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเมื่อภูมิคุ้มกันของเราเป็นปกติแล้วนะครับเราก็จะสามารถที่จะอาการปวดต่างๆที่มันสำแดงอยู่ก็จะลดลงแต่อย่างที่สองครับเมื่อภูมิของคุณดีแล้วเป็นปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูแลกระดูกข้อต่อที่มันโดนทำลายด้วยนะครับการดูแลกระดูกข้อต่อครับวันนี้ครับเราจะต้องใช้ตัวที่ฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อโดยตรงเหมือนกันนะครับตัวที่สองที่แนะนำนะครับในการดูแลฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อคือตัวนี้เลยครับเป็นสิทธิบัตรนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวนี้จะเข้าไปกระตุ้นหรือว่าซ่อมแซมตัวเซลล์กระดูกอ่อนให้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยคนที่เป็นรูมาตอยด์นะครับต้องฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยสามเดือนถึงหกเดือนอาการก็จะสงบเป็นปกติสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะดูแลอย่างไรสามารถทักเข้ามาใน